ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่อง พ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพามาตามแนวทางรัฐบาลไทยพี่น้อง รัฐบาลไทยเด้อนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบห้าพี่น้องรัฐบาลไทยเฮาออกวันที่สิบหกตุลาพี่น้องเดี๋ยวใส่วันที่วันทางกันจักเด็กจักน้อยแล้วค่อยสิเข้าไปประกอบ ทุกสำนักทุกอาจารย์รัฐบาลไทยมาครบ เด้อพี่น้องเด้อซองละแสนก็มานะครับพี่น้อง นะครับเอามาลุ้นกันต่อถึงลาวเฮาสิพลาดท่าเสียที่ แต่หนีเฮาบ่ได้ดอกพี่น้องนะครับ หนีเฮาบ่ได้ดอกพี่น้องนะครับ เอ่อล็อกก็ล็อกไปนะครับเก้าอย่าให้มันหนีพี่น้องถ้าเก้าหนีน่ะมีเฮ นะครับ เขาก็ทำได้อีหลีก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เถื่อเขาเถื่อเฮาอดเอาจากเด็กจากน้อยพี่น้องนะครับบ่มีผาดบ่มีหลอดพี่น้องการันตีวันพุธที่จะถึงนี้ อัดหนักหนักแน่นแน่นพี่น้องนะครับ พี่น้องครับ มือนี่พี่น้องนะครับ สิพามาตามแนวทางลาวเอ้ยสิพามาตามแนวทางรัฐบาลไทยเด้อ วันที่สิบหกตุลาพี่น้อง ครบทุกอาจารย์ วันที่ สิบหก ตุลาคม นะครับ สิบหกตุลาคมเนาะ สองห้า หก เจ็ดนะครับ สองห้าหกเจ็ดพี่น้อง รัฐบาลไทยเนาะ รัฐบาล รัฐบาลไทย พ่อใจดีพี่น้อง นะครับ รัฐบาลไทยพ่อใจดีวิ่งบนล่าง บนล่างนะครับ นะครับถึงล่างสิบ่เก่ง แต่รัฐบาลไทย ห้าหกหกห้าพ่อใจดีมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมาเบิ่งแนวทางพ่อใจดี บนล่างให้พี่ให้น้องมีอย่างพี่น้องมาดู สี่ กับหกพี่น้องนะครับสี่กับหกพี่น้องนะครับนี่คือบนล่างเด้อวิ่งบนวิ่งล่างพี่น้องนะครับ เข้าหรือหลุดพิสูจน์กันวันที่สิบหกตุลาเด้อ เข้าหรือหลุดพี่น้องพิสูจน์กันวันที่สิบหกตุลาสองห้า หก เจ็ดพี่น้องครับ พี่น้องครับแนวทางพ่อใจดีจับคู่ให้พี่ให้น้องพี่น้องตัวใดแบบใด จังใดพี่น้องนะครับ มาเบิ่งมาพิจารณากันพี่น้องนะครับ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง พี่น้องนะครับ สี่ สอง สี่ เก้า นี่คือแนวทางของพ่อใจดีพี่น้องที่จะเอามาฝากพี่ตอนน้องเนาะนะครับ นี่แหละครับแนวทางที่ หลุดหรือเข่า เข่าหรือหลุดพี่น้องโยกับพี่กับน้องเป็นคนตัดสินใจลงทุนหรือบ่ลงทุนพี่น้องแต่ว่าคันเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีน้ำแน่ก็แล้วกันพี่น้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิบ่ผิดหวัง เฮาสิโชคสิหมานไปน้ำกันพี่น้องถ้าคนเฮา อ่าซอยเหลือเพิ่งพาอาศัยกันพี่น้องนะครับ จุดที่สองของพ่อใจดีพี่น้อง จับคู่พี่น้องสิถืกตาถืกใจบ่เนาะพี่น้องเนาะถืกตาถืกใจพี่น้องบ่เดี๋ยวก็ไปเบิ่งไปชมไปพิจารณากันเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางพ่อใจดีเนาะพี่น้องนะครับอ่ะพี่น้องมาเบิ่งแนวทาง พ่อใจดีชุดที่สองพี่น้องนะครับ ชุดที่สอง หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก เก้า นี่คือแนวทางพ่อใจดีพี่น้องนะครับที่เอามาฝากพี่ตอนน้อง นะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดใดพี่น้องนะครับ นี่คือแนวทาง พ่อใจดีของรัฐบาลไทยได้พี่น้องเด้อของรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ พี่น้องครับสามตัวพ่อใจดีพี่น้องจัดให้พี่ให้น้องนำแล้วแต่พี่จะน้องสีพินิจพิจารณาเอาเด้อว่าแนวทางพ่อใจดี เอาแนวทางตัวได้ฝากพี่ตอนน้องนะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ต้อนน้องพี่น้องนะครับมาเบิ่งมาชมมาพิจารณากันนะครับเนาะ สามตัวพี่น้องนะครับ จัด จัดสามตัวนะพี่น้องเนาะ จัดสามตัว นะครับ จัดสามตัวเลยพี่น้องจัดสามตัว ห้า หก ศูนย์ นะครับพี่น้อง พี่น้องมักกะจัดขัดกะพานได้นะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดพี่น้องนะครับเป็นไปได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องนะครับ เอาใส่หมายเลขบัญชีไปพร้อมพี่น้องนะครับเพราะเพื่อพี่น้องสิมีน้ำจิตน้ำใจ เนาะ ซอยคาน้ำชากาแฟ คาสมุดปากกา เดี๋ยวแต่พี่จะน้องเด้อนะครับอันนี้เป็นสินน้ำใจ นะครับ สินน้ำใจจากพี่จากน้องจาก เอฟ ซี นะครับ น้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับเอา พี่น้องนะครับ จังใดคลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้อง คลิปนี้พ่อใจดีเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะวันที่สิบหกตุลาสองห้าหกเจ็ดรัฐบาลไทยพ่อใจดีวิ่งบนล่างสี่กับหกพี่น้อง จับคู่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกเก้าคัด สามตัวเน้นเน้นมาให้พี่ให้น้องห้าหกศูนย์พี่น้องนะครับจัดพี่น้องนะครับ เอาแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีด้วยพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ